คิดตังค่ะ
สองร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
คิดเงินค่ะ
เก้าร้อยพอดีค่ะ
พี่คะพี่คะใส่ถุงใหญ่ให้หนูเลยนะคะ
อ๋อ ของไม่เยอะใส่ถุงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอเลือกของเพิ่มแป๊บนึงค่ะ เพิ่มอันนี้ค่ะ
ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาทค่ะ
พี่ใส่ถุงใหญ่เลยนะคะ
อ๋อ อยากได้ถุงใหญ่ เอาไปเลยค่ะ สองถุง
ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้วกันแดดดีเซ่ไดฟุกุ กันแดดที่มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก ปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีมาก ที่เขาบอกว่าทาแล้วผิวเนียนสวยเหมือนใส่ฟิลเตอร์ อันเนี้ย confirm เลยสัมผัสเนียนนุ่มเกลี่ยง่ายให้ความรู้สึกละมุนมากเลยเวลาที่ทา
เนื้อ
ตัวนี้ทาแล้วผิวจะดูสว่างขึ้น แถมยังมีความฉ่ำ glow แบบผิวอิ่มน้ำมากๆส่วนผสมของไฮยา
มี
สิบเอ็ด โมเลกุลที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ความเนียนความฉ่ำของน้องก็คือสามารถทาแค่ตัวนี้โดยที่ไม่ต้องทารองพื้นเลยก็ได้นะ
ผิว
ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาต่างกันมากนะว่าไม่ได้
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันพูดแค่นั้น
วันนี้อันนาพามาส่องพรแป้งตลับแป้งฟิลเตอร์หน้าเป๊ะเผยผิวสวยไร้ที่ติ ตัวแรกตลับม่วงสูตร Pore Blurring ช่วยเบลอรูขุมขนและไม่ตกร่อง ตัวที่ สอง สูตร Acne Smooth ลดปัญหาสิวเนื้อบางเบา และตัวที่ สาม สูตร Bright and Glow up ผิวใสอมชมพู พร้อม shimmer มาช็อปเลย ราคาตอนนี้แค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้า
คิดเงินจ้า
จ้า เป็นร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ฮัลโหล เออ ซื้อของอยู่สิซื้ออีหยังอีกได้อย่างเดียวนี่ล่ะ เงินหมื่นก็บ่ได้นำเขา บ้านเมียก็ได้เบิดเจ้าของก็บ่ได้ ผู้ใดได้ก็มาเลี้ยงแหน่ได้ยินข่าวว่าอยู่เฮือนได้หาคนห้าหมื่นพุ่นบ่สิมาเบิดเบิดเบิดจังไดแต่ว่าหาคนห้าหมื่นพุ่นน่ะย้านแต่หมู่ยืมย้านแต่หมู่ขอ
ลูกค้าเอ่อขอโทษนะคะ
โอ้ยเฮายังบ่ได้นำหมู่อยากกินหยังก็บ่ได้กินนั่งเฮ็ดเซเวอยู่
เอ่อลูกค้าร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ได้หลายก็เอามายืมแหน่สิคืนให้ดอก ซุ่มลงไว้ที่หลังนั่นน่ะหาเทื่อได้ก็สิคืนให้แต่ว่าซื้อครีมนี่ก็ได้แง่กระปุกออมสิน
ป้าคะ
ในหอบเหรียญมาจ่ายเขานี่ยังอายก็ยังอาย
คุยเสร็จยังคะ หนูจะจ่ายเงิน
เห็นบ่นี่ให้ยืมยากไรไม่ยืนถ่ายคิดเงินอยู่นี่เขาก็เลยให้
ครีมยังไม่จ่ายเงินเลยนะคะ
โอ้ยเห็นบ่นี่ลืมจ่ายหอดเงินแค่นี้ละแค่นี้ละไม่ยืมก็บ่ยืม
อูมามิคิมิโนโตะโอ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 อิชิชิโนสุเกะเอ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 ะโคโดโมะแอนไตเดแคะเอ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 ะ
ทำไมหนักๆ ฮะ ได้ตั้งหกชิ้นเลยเหรอ ปกติกล่องนึงมันมีแค่สี่ชิ้นนี่ พนักงานใส่เกินหรือเปล่า งั้นเอากล่องนี้แหละ
อ๋อ มีขายเป็นกล่องด้วยเหรอ กล่องหนึ่งละกัน
อุ๊ยโลชั่น ก็อยากได้
อุ๊ย มีตัวนี้ด้วยเหรอ พี่คะ หนูได้ลิปเกินมาสองอัน ก็เลยเอามาคืนค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเป็นคนซื่อสัตย์มากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทำไมหนูได้ไม่ครบคะ ในนี้มีแค่สองค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ ปกติมันมีสี่ชิ้นนะ
วันนี้จะมาแนะนำ primer อีกหนึ่งตัวของมินเล่ เป็น primer ที่ทาแล้วผิวดูฉ่ำแบบสาวเกาหลีมาก มีส่วนผสมของไข่มุกช่วยให้ผิวดูฉ่ำวาว
มาก
มีออร่ากระจ่างใสเบลอรูขุมขนให้ผิวเรียบเนียน
ช่วย
ทุกคนเห็นไหมข้างที่ทาผิวดูใสดูฉ่ำขึ้นมาก แต่ถ้าใครที่มีริ้วรอยจุดด่างดำเหมือนเราแนะนำให้ใช้คู่กับ บี บี ครีมของเขาเลยบี
เป็น
บี ที่ปกปิดได้เนียนกริบ เนื้อบางเบาไม่เป็นคราบ แถมยังกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย ใช้สองตัวนี้คู่กันปกปิดรอยสิวจุดด่างดำได้ดี และผิวใสฉ่ำวาวมีออร่ามาก เนื้อของเขาเกลี่ยง่ายกลืนเข้ากับผิวได้ดี ไม่ต้องกลัวเป็นคราบเลยค่ะ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทามันชัดขนาดนี้ต้องเอาไปใช้แล้วจ้า กดสั่งที่ตะกร้าสีส้มด้านล่างเลยค่ะ
คิดตังจ้า
อ๋อ ค่ะ ทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
ฮะ ซื้อแค่สามอย่างแปดร้อยกว่าบาทเลยเหรอ น้อง อันนี้ไม่ใช่ของพี่
เอ้า เห็นมันวางอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ของลูกค้าหรอคะ แล้วอันนี้ของใครอะคะ
ของหนูเองค่ะ ทำไมคะ
อ๋อ ลูกค้ามีตะกร้านะคะ ใส่ตะกร้าดีกว่าไหม
ก็ขี้เกียจถือตะกร้า ฝากวางแค่นี้ไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ค่ะ เราเกือบเสียเงินเพราะของของเธอ
อันนี้ต้องโทษแม่ค้าไหมคะ หยิบไปคิดเงินก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของใคร
โอ้
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, equipe é bom. Menina, fica à vontade, Faça festa, me liga mais tarde, vou adorar, vou nessa gata me liga mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, até o sol raiar. Gata me liga mais
เออเธอเขาทำงานอยู่ น้องคะ เธอแหละทำอะไรอยู่ น้องคะ น้องคะ พี่จะถามสินค้าค่ะ เธอแป๊บหนึ่งนะ
สินค้าอะไรคะลูกค้า
เออโฟมล้างหน้าอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงโน้นนะคะคุณลูกค้าเดินไปก็เห็นแล้วค่ะ
ไหนล่ะ ไม่เห็นมีเลย ตรงนู้นคือตรงไหน คนนี้ใช่ไหมฉันจะจำหน้าไว้
primer เบลอรูขุมขนของมิลเล่คือปังมาก เนื้อ primer จะมีความฉ่ำๆเงาๆ ปกปิดรูขุมขนได้ดีมาก เนื้อเกลี่ยง่ายไม่หนักผิวไม่เป็นก้อน ไม่ทำให้หน้าหมองระหว่างวันด้วยค่ะ ใครที่เน้นปกปิดแนะนำให้ลง primer ตัวนี้ก่อนลงรองพื้น แต่ถ้าใครเน้นลุคใสๆสบายๆ ใช้ตัวนี้แทนรองพื้นได้เลยค่ะ
คิดตังค่ะ
ยี่สิบบาทจ้ะเดี๋ยวใส่ถุงให้นะลูก โอ้โอ้ขอโทษด้วยนะจ๊ะหนู พอดีแม่ไม่ค่อยสบายมือไม้อ่อน
แตกไหมคะ
ไม่แตกจ้ะหนูยี่สิบบาทจ้ะจ่ายสดหรือโอนคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเปลี่ยนเอาอันใหม่ค่ะ ไม่เอาอันที่ตก
แต่อันที่ตกมันก็ไม่แตกนะลูก
ไม่แตกก็ช่าง แต่ตกลงไปโดนพื้นสกปรก
อ๋อจ้ะจ้ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะลูกนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะลูก
คราวหลังก็ระวังหน่อย ถ้าแก่แล้วก็หาพนักงานมาช่วย
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, equipe é bom. Menina, fica à vontade, faça festa. Me liga.
พี่มิทีน
ว่าไงน้อง
ทำยังไงดีพี่ ผมอยากชอบสาวคนหนึ่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
ชอบก็บอกว่าชอบดีจู่โจมมาเลย
เลิกงานแล้วเหรอ
เอ้าเต๋าเรากำลังจะกลับบ้าน
นิว เรามีเรื่องจะบอกเธอ
เรื่องอะไรเหรอ
เออคือ เราชอบคนคนหนึ่งอ่ะ
ใครเหรอ
เออคือเราชอบ
เอ้ย เรามีนะเต๋าลืมเลย เดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันนะเต๋าเรารีบเรารีบ พี่มิทีน
น้องนิวเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะพี่มิทีนไปกินข้าวกันเถอะนิวหิวจะแย่แล้ว
ไป เต๋าไปบอกรักเขายัง
ผมไม่กล้าพี่มิทีน
เขาชอบอะไรก็ซื้อไปให้เขาดี รออะไรล่ะ
จริงเหรอพี่ เลิกงานแล้วเหรอ
อืม
อืมขอถามหน่อยสิเธอชอบอะไรเหรอ
อืม เราชอบตุ๊กตาหมีอ่ะแล้วถามทำไม
เปล่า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 ไม่มีอะไร
น้องนิวครับจุกุ
พี่มิทีน
อืม นิวเลิกงานยังนะ
ไปกันเถอะค่ะพี่มิทิน
ไป เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้
พี่มิทิน
เอ้าเต๋ามาได้ไง
นิว
อ่าเต๋า นี่แฟนพี่เอง
อ๋อ แฟน
เอ้า อย่าบอกนะว่าเต๋าเป็นน้องพี่มิทินเหรอคะมีหน้าล่ะหล่อเหมือนกันเลย
เออเดี๋ยวรอกลับก่อนนะนิว พี่มิทิน ผมไปรออยู่บ้านนะพี่
หลังจากตรวจนับสินค้าตามบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่จะต้องทำก็คือการตรวจเช็ควันหมดอายุ ซึ่งเจ๊จะเข้มงวดมากๆเลยค่ะ อย่างน้อยต้องหนึ่งปีขึ้นไป ขั้นตอนต่อไปคือการนำสินค้าเข้าระบบเพื่อตรวจสอบราคาค่ะ เรามีกลุ่มสำหรับลูกค้าขายส่งด้วยนะคะ ที่เห็นสวยๆนี่ก็เจ๊ของเราเองนะคะกำลังถ่ายรูปเพื่ออัพสินค้าลงไปในกลุ่มให้กับลูกค้าขายส่งของเรา จะได้เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้า เมื่อมีออเดอร์เข้ามานะคะ พี่ๆก็จะช่วยกันจัดสินค้า เช็ครายการให้ครบถ้วน แล้วทำการแพ็คสินค้าวันต่อวันค่ะ บริการจัดส่งทุกวันไม่มีวันหยุด ทั้งขนส่งเอกชน แล้วก็ไปรษณีย์ไทย เรามีหน้าร้านที่บึงกาฬค่ะ เพื่อนๆร้านชำร้านโชห่วย ที่อยากจะเข้ามาชมสินค้า อยากเติมสินค้ากับเรา หรืออยากได้รับคำแนะนำอื่นๆในการเปิดร้านเครื่องสำอางนะคะ ยินดีให้บริการเลยค่ะ
ที่รัก เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะ
โอเคจ้า บ๊ายบาย
มะเหมี่ยว เธอหาแฟนได้แค่นี้เหรอ แทนที่จะหาแฟนรวยๆหล่อๆกว่านี้
แต่แฟนหนูเขาเป็นคนดีนะคะ ช่วยหนูทำมาหากินทุกอย่าง ไม่เคยนอกลู่นอกทาง
มันก็มีใหม่แค่นั้นแหละ ฉันจะคอยดูนางมะเหมี่ยวมันจะทนได้ไหมถ้านานๆไปน่ะ ผู้ชายสภาพซอมซ่อ
มะเหมียว
เอ้าที่รักจะไปไหน
เอากุญแจรถมาให้
ทำไมจะไปไหน
เราจะไปอยู่บ้านสักพัก
เธอจะกลับไปอยู่บ้านแล้วเราจะอยู่กับใคร
เธอก็อยู่คนเดียวไปสิ
เธอเป็นอะไร
เราไม่ได้รักเธอแล้ว เธอยิ่งเอาแต่ใจ
เราขอโทษเราทำอะไรผิดหรอ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงตัวเอง เธออย่าทิ้งเราไปนะ
ไม่ เราทนเธอไม่ไหวแล้ว เราจะกลับไปอยู่บ้าน เราเลิกกัน
ไม่ต้องเสียใจหรอกแค่ผู้ชายคนเดียวนี่แหละมันทิ้งเธอไปน่ะ
ทำไมวันนี้รู้สึกเวียนหัวจัง
คิดเงินค่ะ
เอ้าทำทำไมได้เอาใส่กระเป๋าคะ ตะกร้าอยู่ตรงนู้นนะคะ มารอบหน้าใส่ตะกร้านะคะ
เอ้า มีตะกร้าด้วยเหรอคะ ไม่รู้ว่ามี
มีค่ะลูกค้า ขอบคุณนะคะ
ป้านกลูกค้าคนเมื่อกี้ขโมยของ
เฮ้อไม่ได้ขโมย
แต่เขาเอาของใส่กระเป๋านิวเห็นจริงๆป้านก
เฮ้อลูกค้าแค่หาตะกร้าไม่เจอถือของแล้วมันหนักก็เลยเอาใส่กระเป๋า
ฮะ ตะกร้าอยู่หน้าประตูแต่หาไม่เจอ งงมากแม่
เวลาซื้อสกินแคร์ เช็คอะไรกันบ้างแอบไม่ได้เลย เช็คแค่ราคาอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องเช็ควันหมดอายุด้วย มา จะพาเช็คให้ละเอียดเลย จะได้ไม่โดนหลอก เรามาทำความรู้จักกับตัวย่อที่อยู่บนผลิตภัณฑ์ ตัวแรกเลย เอ็ม เอฟ จี หมายถึงวันผลิต อี เอ็กซ์ พี หมายถึงวันหมดอายุ แล้วเห็นตรง สิบสอง เอ็ม ไหม อันเนี้ยเขาจะบอกว่าหลังจากที่เราเปิดใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว เรายังสามารถใช้ต่อไปอีก สิบสอง เดือน เราก็อย่าลืมกลับไปเช็คโต๊ะเครื่องแป้งของตัวเองด้วยว่ามีตัวใกล้หมดอายุหรือยัง ถ้ามีก็โยนทิ้งไปเลย อย่าไปใช้ของหมดอายุไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวคลิปหน้าน่ะจะมาเล่าให้ฟัง ลิปสติกมัสคาร่าหลังจากที่เปิดใช้แล้วอ่ะ มันจะเปิดใช้ต่อได้อีกนานแค่ไหน ใครเคยมือลั่นไปซื้อของหมดอายุมาบ้าง ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ